สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ โอเค มาครับผม วันนี้เริ่มกันด้วยนะครับ อาร์ ที บี เดินเกมรุกตลาด ขยายตลาดไมโครโฟนนะครับ อันนี้มาข่าวในประเทศนะครับ กับไมโครโฟนครับจากบริษัท อาร์ ที บี Technology นะครับ ก็จะเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาทำ Jabra นะ เป็นหลัก หลังๆก็จะมีแบรนด์หูฟังแบรนด์อะไรมากมายครับ อันนี้เป็นล่าสุดครับ Jlab นะครับผมคือ อาร์ ที บี เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ อย่างเป็นทางการ ในประเทศไทยนะครับผม ก็สำหรับบรรดาผู้ที่ใช้เสียง Podcast นะครับ เหมือนนี่ที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการ cast gaming อ่า หรือว่าจะเป็นการ live streaming ต่างๆนะครับ ไมโครโฟนเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้น Jlab นะครับ ก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่ง เขาบอกว่าสัญชาติอเมริกานะครับ มาบุกตลาดพร้อมกับ อาร์ ที บี นั่นเองนะครับ ก็เขาบอกว่าโดดเด่นด้วยคุณภาพเสียงคมชัด แล้วก็เริ่มใช้งานเพื่อการใช้งาน Podcast แล้วก็สตรีมมิ่ง แล้วก็การบันทึกเสียงแบบมืออาชีพนะครับ และอยากได้เสียงแบบที่ดีมีคุณภาพต้อง Jlab นะครับ Jlab อืม เขาก็บอกว่าจริงๆบุกตลาดมาสักพักแล้วนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะออกรุ่นมาใหม่นี่ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ รุ่นนะครับ Jlab Talk Go นะครับ มี Jlab Talk แล้วก็ Jlab Talk Pro มีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันครับ รุ่น Go เนี่ยคือง่ายๆเลยเป็นรุ่นที่แบบ ตัวเล็กนิดนึงนะครับ ราคาเบาอันนี้ราคาน่าสนใจนะครับ ก็รองรับคุณภาพเสียงบันทึกได้ถึง ยี่สิบสี่ บิตนะ มี sample sampling rate ที่สูง เก้าสิบหก เค นะครับผม อ่า แล้วก็จะมาสามารถเขาบอกว่า พร้อมโหมดการรับเสียง สอง แบบในไมโครโฟนตัวเดียว คือ Cardioid นะครับ รับจากเสียงจากด้านหน้า และ Omni รับเสียงรอบทิศทาง อ่า เขาบอกว่ามีทั้งแบบ สอง แบบเนี้ยอยู่ในตัวเดียวกันทำให้สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ทุกพื้นที่นั่นเองนะครับ อ่า เรื่องของสตรีมมิ่งก็ได้นะครับ อ่า เรื่อง Podcast ก็ได้นะครับ อ่า เรื่องการสนทนา สนทนา สนทนาบนเว็บหรือการใช้งานพวกที่เราคุยในปัจจุบันพวก work from home ทั่วไปอย่างเงี้ยก็โอเค ก็บอกว่ายังช่วยลดเสียงสัญญาณรบกวนรอบข้างได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ได้ยินเสียงอย่างชัดเจน นี่ก็บอกว่ามีช่องเสียบหูฟังที่เป็น สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ ควบคุมเสียงไมโครโฟนได้นะครับผม อ่า เรียกว่า ใช้ เอ่อ เป็น small talk นั่นแหละนะครับ ก็สามารถที่จะใช้พวกกับ เอ่อ Smartphone ได้ด้วยครับ ที่เป็น ใช้คุยโทรศัพท์อ่าแล้วก็เร่งลดเสียงได้นะครับ มีปุ่มเร่งลดเสียงที่ไมโครโฟนเลยนะครับผม รวมถึงมีสาย ยู เอส บี ซี ที่สามารถที่จะนำไปใช้กับ Windows นะครับที่เป็น ยู เอส บี ซี หรือตัว Smartphone ก็ได้นะ ที่มีพร้อมสาย ยู เอส บี ซี เนี่ยราคาแค่ตัว Talk Go เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ราคาแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นที่น่าสนใจมากครับ ในขณะที่ Jlab Talk นะครับ อันนี้เป็นตัวกลางนะครับ ก็มาคล้ายๆกันครับ ก็คือเป็น directional นะครับ รับเสียงรอบทิศทาง cardioid แล้วก็อ่า cardioid แล้วก็ตัว Omni นะครับเขาบอกว่าอ๋อรับเสียงได้สี่ทิศทาง เป็นทั้ง cardioid Omni และ Stereo แบบ สอง ทิศทาง bidirectional อ่าเป็นแบบ สี่ แบบนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้รับปรับการรับเสียงได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ sampling rate อะไรก็เท่าเดิมมีช่องเสียบหูฟังและ ยู เอส บี ซี เหมือนกันนะครับอันนี้ราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตัว Pro เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ อันนี้เป็นแบบเหมือนในงานสตูดิโอเลยครับ อยากได้เสียงที่แม่นยำความคมชัดมากขึ้นนะครับ แล้วเขามีเขาบอกมีคอนเดนเซอร์ภาครับเสียง สาม ชุดด้วยนะครับทำให้ได้ sampling rate ได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เค เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเสียงที่แบบ ยี่สิบสี่ บิตอยู่นะ แล้วบอกว่า รับเสียงได้ สี่ แบบไม่ว่ารับจากทางด้านหน้าเป็น cardioid รอบทิศทางแบบ omni หรือว่าแบบสเตอริโอแบบ สอง ทิศทางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ได้ตัว สามจุดห้า แล้วก็ ยู เอส บี ซี มาด้วย ต้องบอกว่าอันนี้ราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จริงๆ อันนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับ สาม รุ่นนี้ อันนี้คือก็สำหรับคนที่ใช้ Podcast นะครับ ก็จะมี สาม ราคาให้เลือก ก็เป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจเป็นข่าวในประเทศที่หยิบยกขึ้นมานะณวันนี้นะครับ โอเค ถัดไปครับผมมาที่ แอล จี นะครับ แอล จี Phone นะครับเขาบอกว่า แอล จี Smartphone เนี่ยที่จะปิด division ไปนะครับ หรือว่าปิดแผนกไปจะไม่ทำตัว Smartphone อีกแล้ว แต่ว่าตัว Smartphone ที่อยู่ในตลาดทำยังไงครับเขาบอกว่า แอล จี เนี่ยคาดว่าเขาจะปล่อยอัปเดตให้นะครับ เป็น Android สิบเอ็ด รวมถึงจะไปถึง Android สิบสอง ด้วย แต่อาจจะเป็นบางรุ่น ตอนนี้ยังไม่มี list ระบุออกมานะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนบ้าง แต่ถ้าว่า แอล จี อย่างที่เราทราบว่าทำตลาดมาโดยตลอดเพิ่งจะมาต้นปีนี้ที่จะประกาศปิดนะที่มีข่าวลือมาแล้วก็ประกาศปิดไปเรียบร้อยเมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมานะครับเป็นอย่างเป็นทางการ งานนี้เขาบอกว่าก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าตัว Smartphone ที่อยู่ในตลาดนะครับ ก็มีข่าวบอกว่าคือเขาก็ให้สัมภาษณ์เขาให้ข้อมูลมาว่าเอ่อจะมีการอัปเดตอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีบอก detail นะว่าเป็นรุ่นไหนยังไงบ้างนะครับ อันนี้ต้องรอติดตามแต่ว่าคือคือต้องบอกตรงๆก็คือต้องลุ้นเอาอะครับ ใครที่ใช้มือถือ แอล จี อยู่ก็บอกว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะไปได้ทั้งถึง L Android สิบสอง ซึ่งผมเชื่อว่าพวกนี้เรื่องมือถือพวกนี้ก่อนจะออกมามันก็จะมีเรื่องของ license นะครับในการอัปเดตในการพวกอัปเดต security patch อัปเดต โอ เอส อย่างเงี้ยนะครับเขาก็ต้องเป็นเรื่องทาง business เนาะก็ Google ก็เก็บหมดแหละพวก license ต่างๆทั้งหลายนะครับก็ต้องดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมี detail ยังไงบ้าง แล้วก็คือพวกนี้มันมีการจ่าย license ไปแล้วนะครับหมายถึงการอัปเดตต่างๆเนี่ยคือเราไม่ต้องกลัวหรอกแต่ว่าแค่เราแค่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนอัปเดตถึงไหนบ้างเท่านั้นเองครับก็คือต้องรอยืนยันกันอีกทีก็แล้วกันนะของ Samsung นะไอ้ทุกทีของ แอล จี นะก็คือเกาหลีเหมือนกันนะครับ ถัดไปครับ Oppo งานนี้เขาบอกว่าเขาจะมี เขาเรียกว่ามี concept phone แล้วนะที่แบบเป็น port เลยก็คือจะไม่มีพอร์ตเลย เขาบอกจะ คือตัดพอร์ตการชาร์จอะไรทั้งหมดทิ้งไปเลยครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น wireless ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข่าวลือจริงๆแล้ว มันเป็นเทรนด์ของโทรศัพท์ในอนาคตที่มันจะไม่มีสายเกะกะระโยงระยางนะครับ ก็ปัจจุบันเราเริ่มเห็นแล้วล่ะที่เป็น wireless charge ที่ต้องวางกับแท่นนะนะ แล้วก็มีบางบาง เอ่อเขาเรียกว่า บางการใช้งานที่เริ่มออกมาแล้วที่เป็นคอนเซปต์ไม่ได้เป็นคอนเซปต์สิเป็นเอ่อเหมือนเสี่ยวเสี่ยวมี่หรือค่ายอื่นอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมีออกมาแล้วนะครับอ่า ที่เป็น wireless charge อย่างแท้จริงนะเป็น true wireless charge ก็ไม่ต้องอยู่บนแท่นนะครับ ถือไปไหนมาไหนนะครับ ในบริเวณที่มีเขาเรียกว่ามี อ่าแถบอ่าเขาเรียกว่าไงนะ แถบแม่เหล็กไม่ใช่แถบแม่เหล็กเป็น electromagnetic เป็นโครงข่ายแม่เหล็กนะเขาเรียกว่าเป็นสนามแม่เหล็กอ่าเป็นสนามอยู่ในอยู่หลังช่วงที่มีคลื่นสนามแม่เหล็กไปเนี่ย มันก็จะสามารถชาร์จได้นะครับก็คล้าย Wi-Fi นี่แหละอารมณ์ถ้าอธิบายนะครับก็คล้ายๆ Wi-Fi ที่มันมีคลื่นที่มันแรงถ้าอยู่ใกล้ๆกับแหล่งกำเนิดนะมันก็จะแรงใช่ไหมอุปกรณ์ที่เขาออกมาเนี่ยมันก็จะแรงก็ชาร์จได้เร็ว แต่ถ้าออกไปไกลมันก็อาจจะชาร์จได้ช้าลงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วถ้ามีหลายๆ device มารวมกันถ้ามารองรับอย่างเงี้ยมันก็จะแชร์กันชาร์จอะไรลักษณะประมาณนี้ครับอนาคตก็จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ Oppo นะครับก็จะมีคอนเซปต์ออกมาแล้วนะครับเหมือนกันเหมือนกับค่ายอื่นๆที่มีเขาเรียกว่ามีข่าวลือออกมานะครับ อ่าอนาคตเราเจอกันแน่ อันนี้คือก็จะเป็นเรื่องของคอนเซปต์ที่ทาง Oppo แล้วจริงๆไม่ใช่ Oppo เดียวก็คือ vivo ด้วยแน่นอนว่าเป็น บี เค เค Electronics นะครับผม ก็ภายใต้นี้ก็คือจะมีพวกเอ่อ research นะที่ใกล้ๆร่วมกันอย่างเช่น Oppo กับ OnePlus ก็ใช้ research ร่วมกันแล้วนะครับในข่าวล่าสุดก็คาดว่าทั้งสองค่ายนี้ก็จะมีตัวเครื่องที่เป็น prototype ออกมา จริงๆมีเหมือนมีข่าวลือเป็น prototype ออกมาแล้วล่ะ ก็อยู่ที่การเอ่อเรียกว่าอัปเดตนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่เขาบอกว่าอัปเดตเนี้ยในข่าวล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามันจะคล้ายๆ MagSafe นะครับแต่ MagSafe เนี่ยมันอยู่ด้านหลังเครื่องที่เป็นวงกลมที่เป็นสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับแต่ว่าของ Oppo เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสนามแม่เหล็กเช่นกันแต่ว่าเหมือนอยู่ตรงปุ่มกล้องกล้องด้านหน้าอยู่ภายใต้อยู่ใต้กล้องด้านหน้า ซึ่งกล้องด้านหน้าปัจจุบันเราเห็นว่าเฮ้ยขนาดมันเล็กมากเลยนะถ้าสมมุติว่ามันมีเรียกว่าเป็นแถบแม่เหล็กที่แบบสามารถแผ่สนามแม่เหล็กได้กำลังสูงเนี่ยอยู่ในกล้องด้านหน้าคิดดูครับมันเล็กมากเล็กกว่า MagSafe มาก MagSafe ก็คือจะเป็นวงใหญ่นะครับอยู่ด้านหลังเราเห็นตัว Apple นะของ iPhone นะแต่ว่าถ้าเป็นของเอ่อ Oppo เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นตัว prototype ที่เขา ทำเอ่อ research พัฒนาอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นเล็กๆนิดเดียวเองครับแต่ว่าถ้ามันสามารถที่จะแบบ มีกำลังขยายเยอะและสามารถชาร์จได้แบบไวอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าโอเคเพราะว่าจริงๆ Technology แบบมีสายเนี่ย Oppo ถือว่าเป็นผู้นำเลยนะครับที่เป็นเรียกว่าเรื่อง fast charge นะอันนี้น่าสนใจมากนะครับเป็นการอีกการปรับเปลี่ยนการใช้งานหนึ่งของ Smartphone ในอนาคตนะครับผมรวมถึงอุปกรณ์อื่นที่เป็น device mobile device ด้วยนะครับถัดไปครับ Pixel ห้า ครับ Google Pixel ห้า เขาบอกว่าอัปเดตครั้งนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ อัปเดตเดือนเมษายน สองพันสิบเอ็ด นะครับ เขาบอกว่า boost performance ไปถึงเกินเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสียด้วยซ้ำนะครับ แม่เรียกว่าเป็นตัว Google Pixel ที่พิเศษจริงๆนะครับ รุ่นนี้จริงๆก็อัปเดตหลายรุ่นนะ แต่ว่าสำหรับ Pixel ห้า เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากนะ จริงๆเขาบอกว่ามีการอัปเดตเรื่องของ performance นะครับ เรื่องของกราฟิกนะครับ ที่ตัว Pixel ห้า เนี่ยพุ่งขึ้นนะครับ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะเขา test กับ ทรี ทรี ดี Mark แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่แค่เป็น patch security update ที่รวดเร็วธรรมดา แต่ว่าเรียกว่าเป็นการปรับปรุงการทำงานประสิทธิภาพโดยรวมด้วยนะครับ Optimize ได้ดีมากรวมโดยเฉพาะเรื่องกราฟิกนะครับ แน่นอนอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเกมนะ ชัดเจนมากเลยครับ ก็ใครที่ใช้ Google Pixel ห้า อยู่จัดไปเลยครับ ถัดไปครับ WhatsApp นะครับ WhatsApp เป็นแอปพลิเคชันแชทอันหนึ่งที่ประเทศไทยไม่ได้นิยมการใช้งานเท่าไหร่เลย มีคนใช้งานอยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่เยอะ ส่วนใหญ่เราใช้ไลน์กัน ซึ่งแม่ WhatsApp เนี่ยผมว่าฟีเจอร์นี้เจ๋งมากครับ เขาบอกว่าอนาคตอันใกล้นี้ครับ เจ้าจะสามารถย้าย History Chat จาก iPhone ไปที่ Android ได้ ซึ่งอันนี้ ไลน์ ทำไม่ได้นะครับ ซึ่ง ไลน์ ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าเขาก็มีอัปเดตมาแล้วล่ะ ช่วงหนึ่งที่ที่เป็น pain point ของคนใช้งานนะครับ ก็คือเป็นแหมมันอยากใช้ทำไม่ได้ คืออยาก backup พวกแชทต่างๆ หลังๆ ก็คือสามารถทำได้ ซึ่งผ่านตัวถ้าเป็น Android ก็คือ Google Account นะครับ ถ้าถ้าเป็น iOS ก็คือจะไปที่เอ่อ Apple นะครับ Device Account อ่าเป็น iOS เรียกว่า App เออเป็น Account เป็นอีเมลของ Apple อ่ะ Apple Store Account ใช่ไหมเออใช้อันเดียวกันนะครับ อันนั้นแหละ iTunes Account อ่านะครับ ก็คือเรียกว่าแต่ละแพลตฟอร์มก็คือต้องแยกกัน แต่ถ้าว่า WhatsApp นะครับ อันนี้คือเขาดีเลยอ่ะเขาบอกว่าต่างแพลตฟอร์มก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัว History หากันได้ จริงๆ ปกติเนี่ยเขามี Third Party อยู่แล้ว แต่เขาไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เขาจะออกฟีเจอร์ออกมาของเป็นของตัวเองที่สามารถทำงานได้ เออ มันเจ๋งมากเลย อันนี้ผมว่ามันมีประโยชน์กับผู้ใช้งานอย่างเรามากเลยครับ ถ้า ไลน์ สามารถทำแบบนี้ได้ การถือเครื่องสลับไปมาระหว่าง Android และ iOS ซึ่งปัจจุบันเรามีการเปลี่ยนเครื่องได้บ่อยมากนะครับ มีโอกาสเปลี่ยนเครื่องได้บ่อยมาก อันนี้คือจะเป็น solution ที่ที่เจ๋งมากเลยครับ จริงมันมี tool นะครับ ที่สามารถเปลี่ยนอของ ไลน์ นะครับ สามารถถ่าย iPhone มาที่ Android ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันต้องเสียตังค์ซื้อแล้วก็ใช้เวลาพอสมควร แล้วก็จริงมันเสียตังค์ซื้อแหละ มันไม่ฟรีนะครับ จริงควรจะเป็นฟีเจอร์ที่มาจากแอปที่ควรจะเรียกว่า support เรานะนั่นเองนะครับผม อีกข่าวหนึ่งแล้วกันครับ Google ชนะแล้วนะครับ หลังจากที่ขับเคี่ยวมานานกับ Oracle นะครับ คือ Google เนี่ยมีการเรียกว่าไปเอาโค้ดนะครับของ Oracle เนี่ยมาใช้งานบน Android เอออาจจะเป็นเรื่องของ Java เรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ข่าวก่อนหน้านี้คือนานละ มันหลายปีนะตั้งแต่น่าจะเป็นปี สองพันสิบ หรือเปล่า นานมากแล้วครับจาก Google ที่ช่วงแรกๆเลยนะครับก็คือจะมีการพัฒนาจริงผมเชื่อว่าก็คือ based on น่าจะมาจากเอาเอามาจาก Oracle อะไรอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็มีการฟ้องกันไปกันมานะครับ Oracle ก็ฟ้องแหละเขากะว่าจะได้ตังค์จากการสูญเสียรายได้ในครั้งนี้ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ก็ กลายเป็นว่านะครับ งานนี้ Google ชนะนะฮะกลายเป็นคือผมเข้าใจว่าจากข่าวเนี่ยสรุปโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะมีการละเมิดจริงนะครับ การเอา source code หรือว่าการนำ บางอย่างของ Oracle มาใช้งานจริงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วด้วยเขาเรียกว่าการใช้งานแล้วมีประโยชน์ต่อผู้บริโภค โดยภาพรวมซึ่ง Android เนี่ย มีเขาเรียกว่ามีอะไรอะ มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกแล้วครับในเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการและ device นะครับ ทำให้ ทางทางกฎหมายมองว่าเพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอะไรประมาณนี้ครับเขาก็ ยกประโยชน์ให้กับทาง Google ให้เป็นผู้ชนะไปนะครับ เพราะว่า ทางด้าน business เนี่ยถ้าเป็นทางด้าน business ทาง Oracle ก็บอกว่าเออเขาก็กะไว้แล้วล่ะมันน่าจะมาประมาณนี้เขาบอกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มใหญ่แน่นอนว่ามีสิทธิ์มีเสียงเยอะนะครับ แล้วก็ Oracle เองก็ไม่ได้ไม่ได้มีตลาด mass อะไรขนาดนั้น แล้วก็ เอ่อถ้าเพื่อส่วนรวมเนี้ยมันก็ก็โอเคแหละ ถ้ามองเป็นในภาพรวม แต่ถ้ามองในแง่ธุรกิจเนี่ย Oracle ก็เสียหายค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเป็นการเขาเขาบอกว่าเขาขโมย Java ไปเพื่อเพื่อไปต่อยอดนะครับ โดยที่ โดยที่กลายเป็นเหมือนกับ เอาไปต่อยอดแล้วกลายเป็นแพลตฟอร์มของตัวเองเป็น standard ของตัวเองไปซะอย่างนั้น โดยที่จริงๆแล้วไส้ในเป็นของ Oracle ซึ่งก็ไม่ได้มีการที่จะ เจรจาอย่างเป็นทางการ หรือมีการแบ่งส่วนรายได้อย่างเป็นทางการทาง business อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เรียกว่า เสียประโยชน์กับ Oracle ก็คือเสียประโยชน์กันไป ก็เขาบอกว่าเขาไม่เซอร์ไพรส์นะที่ Oracle เสีย เขาเรียกเขาเรียกว่า Google ชนะในครั้งนี้แล้วก็ Oracle แพ้ไปนะครับ โดยที่ไม่ได้อะไรเลย อืมก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะ อันนี้ก็ ฝากไว้ครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เอ้ยติดตามรับฟัง โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน สัปดาห์ถัดไป สวัสดีอ่ะวันถัดไปสิ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast นะครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น Happy Tech Blog นะครับ Search ได้เลย รวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ